มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลิปนาทีประวัติศาสตร์ สิบเจ็ด ปีที่รอคอย ทักษิณเหยียบไทยครั้งแรก หลังจากที่ก่อนหน้านี้นางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทย บุตรสาวของนายทักษิณชินวัตร ออกมายืนยันว่าคุณพ่อมีกำหนดการเดินทางกลับประเทศไทย เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ล่าสุดนะคะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายทักษิณได้เดินทางมาถึงสนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บริเวณลานจอด เอ็ม เจ็ด ด้วยเครื่องบินส่วนตัว ซึ่งล้อแตะพื้นตามกำหนดเวลาเดิม ล่าสุดนะคะ เพจ Facebook เรื่องเล่าเช้านี้ได้เผยคลิปนาทีประวัติศาสตร์ สิบเจ็ด ปีที่รอคอย ทักษิณถึงไทย ยกมือไหว้และทักทาย คนที่มารอต้อนรับอย่างเนืองแน่น คลิปนาทีประวัติศาสตร์ สิบเจ็ด ปีที่รอคอย ทักษิณเหยียบแผ่นดินไทย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ